สดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นวันที่ห้าเนาะลูกค้ารายแรกมาจ้ะ เบิ่งติละของฝากเพิ่น เออ ของฝากจากลูกค้าจ้ะ ลูกค้ารายแรกเพิ่นมาเยี่ยมมาเบิ่งกันว่าได้หยัง เพิ่นก็สิเอามาฝากจั่งซี้ล่ะจ้ะซุปีซุปีลูกค้าผู้ใดมาส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นลูกค้าเก่าน่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีของมาฝากมาต้อนตลอดล่ะจ้ะ อุ้ย คือให้มาหลายอย่างแท้เนาะบาดนี้ บักหลายอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋านี่ นี่เป็นของลูกค้ารายแรกเนาะ ป๊าด เพิ่นเห็นว่ายายจิ๋วเป็นคนไทย เพิ่นซื้อน้ำพริกอันนี้มา ผง ผงแกงเลียงจากของโลโบเนาะเออเพิ่นก็ฮู้จักซื้อเด้เนาะเพิ่นเห็นว่าเราเป็นคนไทยจ้ะ อาหารอีสาน อาหารไทยเพิ่น แผ่นแป้ง แผ่นแป้ง แผ่นแป้งเวียดนามน่ะจ้ะเนี่ย เออเพิ่นซื้อมาฝาก เนี่ยอันนี้ก็ฮู้จักซื้อเด้พี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเพิ่นไปร้านเอเชียมา เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่ามันคืออิหยังแต่ว่าเพิ่นก็หยิบหยิบมาเพิ่นว่า อันผงอัน ผัดผงกะหรี่จ้ะ วุ้นเส้นสองห่อ แล้วก็อิหยังน้อนี่ อุ้ยพริกแกงแกงเผ็ดจ้ะพวกเนี้ย ซื้อมาฝากอุ้ย นี่กับพริกแกงแกงเผ็ดสองกระปุกจ้ะ ป๊าด แล้วก็อีหยังป๊าดซอส ซอสศรีราชาตัวนี้ ซอสมะเขือเทศจ้ะ เพิ่นฮู้ว่าเป็นของไทยของเอเชียเนาะเพิ่นก็ซื้อมาโอ้ยคือน่ารักแท้อีหยังน้อนี่เนาะ น้ำจิ้มไก่โอ้ยพี่น้องจ๋าเพิ่นเอาน้ำจิ้มไก่มาฝากพร้อมเอ้า นี่ก็อีกขวดหนึ่ง ซอสมะเขือเทศศรีราชาเพิ่นละจ้ะนี่ แล้วก็เป็นถั่ว ถั่วกระป๋อง นี่ก็สิเป็นถุงเท้ามาฝากคุณสามีจ้ะใส่ใหญ่เพิ่นอยู่ดอกนี่ ถุงเท้า แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ เพิ่นเอิ้นอีหยังน้อตัวนี้ส่วนมากคนเยอรมันเนาะลูกค้าที่มานี่เป็นลูกค้าเยอรมันนะจ้ะ มาฮอดเมื่อคืนนี่วันที่ห้านี่ มามาฮอดเมื่อคืนคืนวันที่สี่สองหลังจ้ะแล้วมื้ออื่นวันที่ วันที่หก ก็สิมาอีกสามหลังจ้ะ เป็นหมู่กันเหรอจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาฮอดก่อนสองหลังเนาะเพิ่นสิละของฝากโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ เพิ่นก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่จ้ะ นี่ล่ะจ้ะยายจิ๋วก็เอาให้เบิ่งเนาะน้ำใจอันเล็กๆน้อยๆของอันลูกค้าเพิ่นมาซุปีซุปีเพิ่นก็สิจั่งซี้ล่ะจ้ะ บางคนเออแล้วก็อันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ทันเบิดพี่น้องจ๋ายายจิ๋วลืม พุ่นน่ะ เพิ่นเอาอันนี้มา หัวหอมจ้ะพี่น้องหัวหอม เพิ่นเอามาให้ยายจิ๋วปลูกเบิ่งติละหอม หอมได้นี่บ่เป็นกระเทียมนะจ้ะหัวขาวๆนี่ หอมจ้ะ หอมก็มีหลากหลายพันธุ์นี่ พันธุ์หัวแดงก็มีจ้ะนี่พันธุ์หัวแดงคือบ้านเฮานี่ แล้วก็พันธุ์หัวขาว อุ้ย เอามาอย่างละสองแพ็คจ้ะพี่น้องสองแพ็ค อันนี้อย่างละสามจ้ะ อันแดงๆนี่อย่างละสองแพ็คสิแพ็คหนึ่ง ขาวๆนี่ก็สองแพ็ค ป้าดพี่น้องจ๋าจะปลูกอยู่เบิดปีจ้ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นเอามาฝากมาตอนก็ได้ มาตั้งกวงตั้งไกลเพิ่นก็หอบก็หิ้วมาให้พี่น้องจ้าโอ้ยน้ำใจเพิ่นเนาะ นี่เราจะพี่น้องจ๋าจิ๋วก็เอามาให้เบิ่งกันเนาะของฝากจากลูกค้าเพิ่น น่ารักจังซี่ล่ะจ้ะทุกปีจ้ะลูกค้านะบ่ได้มีแต่กลุ่มนี้กลุ่มอื่นมาก็มีคือกันจ้ะเล็กๆน้อยๆมาฝากมาตอน อืม ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย